สวัสดีครับวันนี้ BIGMEDIA9 ครับเรามาตามติดชีวิตของผู้ใหญ่แล้วก็ เศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อผู้ใหญ่ปรีชาสายปานหรือว่าผู้ใหญ่แดงนะครับ ของหมู่บ้านประจำรักหมู่10ตำบลวังหิน ครับตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเราก็มีโครงการปลูกผักปลอดสารในเป็นแปลงชุมชนนะครับเอาไว้ให้กับประชาชน เพื่อ เพิ่มรายได้ในยามว่างนะครับ เป็นผักปลอดสาร นะครับ
ดำเนินมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ดำเนินมา เข้าปีที่2แล้วครับ
ปีที่ 2
ครับ ก็ได้ งบจาก โครงการของสสส แล้วก็ มี ของทหารที่มาเข้ามาช่วย
ครับผมที่ทราบข่าวมาว่าพื้นดินเป็นของผู้ใหญ่บ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ยินดีที่จะให้ลูกบ้าน ทำมาหากิน
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ อยากเสียสละ
มันเสียสละมากเลย
บางส่วนให้กับชาวบ้านนะครับได้
อยากให้หลายๆหมู่บ้านทำแบบนี้บ้าง
มีรายได้ คือตอนนี้ยกให้ละแปลงละ1ครัวเรือน
ครับผมงั้นพาชมหน่อยครับ
1 คน ครับผม ก็จะมี เป็นผักชีนะครับแล้วก็กวางตุ้ง
แต่เป็นปลอดสารพิษใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ปลอดสารพิษครับ
แล้วเราใช้ปุ๋ยอะไรครับบำรุง
อันนี้จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ครับ
อ๋อ
ซึ่ง ชาวบ้านจะเน้นเรื่อง การปลอดสาร เพราะว่า มีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าทุกคนที่มาทำตรงนี้จะต้องปลอดสาร
ครับผม
อันนี้เป็น ที่เก็บ ข้อมูลนะครับว่าแต่ละแปลงเนี่ยได้แปลงละเท่าไหร่ก็ตกรุ่นหนึ่ง ต่อแปลงก็1,000 กว่าบาท 2,000 ถึง 2,000 ครับ ต่อคนต่อครัวเรือน
เราปลูกส่งตลาดใช่ไหมครับหรือว่าตลาดมารับที่
ก็มี แม่ค้ามารับครับมีแม่ค้ามารับถึงที่
อ๋อ
และบางส่วนก็ไปจำหน่ายเอง อย่างที่ไปจำหน่ายก็คือกาดนางยองนะครับที่เป็นหลัก
อ๋อก็เคยมาประจำ
ครับผม
แล้วในส่วนตัวนี้เราเก็บเป็นค่าธรรมเนียมให้กับหมู่บ้านเพื่องบเป็นงบพัฒนาหมู่บ้านไหมครับ
ก็ มีค่าบำรุงแปลง
อ๋อ
ค่าบำรุงแปลงอยู่ครับ
ครับผม ไป
ก็ต่อเดือน
พาชมด้านโน้นกันเลยครับ
ครับผม
เออสวยเนาะด้านนู้น
หรือว่าด้านนี้ผู้ใหญ่ นี่เป็น
อันนี้
หม่อนใช่ไหมครับ
เป็นม่อนครับ อันนี้ยัง <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาทำ
มันต้องอาศัยตัดแต่งกิ่งและก็ใส่ปุ๋ยนะครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ทางกระทรวงพลังงานนะครับที่มาช่วย ใช้ รถ
แผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
ในการสูบน้ำก็ โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ครับ
ครับผมคือชาวบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักอย่าง ตัวเนี้ยคือชาวบ้านเอาแต่ตัวกับหัวใจมาทำครับ
<laughs>
<laughs> นอกนั้นคือเราทำให้
โอ
อ๋อ
้
เยี่ยมครับ
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่นักพัฒนา
ถ้าทุกหมู่บ้านมีผู้ใหญ่แบบนี้ก็คงเจริญ <laughs> ประเทศ
ก็คือเรา เป็นคนไทยนะครับก็ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
ครับผม
ก็ ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เต็มใจที่จะทำ
แล้วก็มีความสุขด้วยครับผมแล้วผู้ใหญ่วันพา
มีความสุขครับ
ไปชมด้านโน้นสักหน่อยนะ
ครับผม เดินทางนี้เลยก็ได้ครับ
ครับ ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาผู้ใหญ่บ้านปรีชา
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นายกย่องเนาะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่น่ายกย่อง แล้วก็ส่วนหมู่บ้านอื่นๆผู้ใหญ่บ้านอื่นที่จะ เอาโครงการนี้ไปทำก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหมผู้ใหญ่
ยินดีครับยินดีครับยินดีเลยครับ เพราะมีหลายที่มาที่มาศึกษาดูงานที่นี่
อ๋อ
ก็ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ
สำหรับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าชุมชนหมู่บ้านอื่นนะครับก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านที่ใต้คลิปวิดีโอเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใหญ่ติดต่อให้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตผู้ใหญ่ อีกรอบหนึง
อยากศึกษาโครงการใช่ไหม
ปรึกษาโครงการโอ้โหนี่ อันนี้ผัก อะไรนะ ฮ่องกงใช่ไหมครับ เนี่ย
เป็นคณะฮ่องกงครับ
ครับผลคณะฮ่องกงมันจะสวย
มันอาจจะไม่งามเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ พวก แมลง ศัตรูพืชก็ต้องมีมารบกวนบ้างนะครับ
ๆครับ ครับผม
แต่ว่าปลอดภัย 100% นะครับสำหรับผู้บริโภคและก็ ผู้ผลิต
ครับผมส่วนผักที่จะปลูกก็จะมี มะละกอก็ใช่ครับแล้วก็
ครับ
มะเขือพวง
มะเขือพวงพริกนะครับ
พริกครับอันนี้ แล้วก็ผักกาดมีหลายชนิด มีแตงด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมีแตงกวา
มีแตง
กะเพรา
กะเพรา อะไรด้วย สวยผู้ใหญ่ แล้วอย่างก็เป็นการประหยัด
ครับ
ค่าใช้จ่ายด้วยนะผู้ใหญ่นะครับ
เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับแล้วก็
มันสวยดีอ่ะ
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขา
อ๋อ
ถึงจะไม่มากแต่ก็ ช่วยเอาส่วนนั้นมาช่วย ในครัวเรือนได้นะครับ
เยี่ยมครับ ผู้ใหญ่เยี่ยมมากครับ
แล้วอีกอย่างคืออยากให้ชาวบ้านมีความรักใคร่สามัคคีกันนะครับเพราะว่าช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยเขาจะมาช่วยเหลือกันตอนเช้าตอนเย็น ช่วยกันรดน้ำดูแลผัก
ครับผม
ดูแลแปลงผักบางคนถ้าไม่มาแปลงใกล้เคียงก็จะมาดูแลให้อะไรเงี้ย ก็เกิดการรักใคร่ สามัคคีกันในหมู่บ้านครับ
ครับท้ายสุดนี้ BIGMEDIA9 ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านพัฒนาผู้ใหญ่ปรีชาด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ